มากกว่า คุณเคยส่องกระจกแล้วรู้สึกไหม ว่ามีบางอย่างในนั้นไม่ได้ขยับพร้อมกับคุณ ชายคนหนึ่งกลับมาที่บ้านเก่าหลังจากหายไป ยี่สิบ ปี แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ในกระจกคือเงาที่ไม่ใช่ของเขาเอง เมื่อเวลาไม่ยอมปล่อย และอดีตยังคงตามทวงคืน เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามว่า แท้จริงแล้วเราเป็นเจ้าของเงา หรือเงาเป็นเจ้าของเรา เสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้าแห้งกรัง กลิ่นดินเปียกจากฝนที่ตกเมื่อคืนโชยมาแตะจมูก แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านต้นไม้เก่าแก่ ทำให้เงาของมันทอดยาวไปบนทางดินสีแดง ที่นี่เปลี่ยนไปมากจริงๆ เสียงของชายหนุ่มเอ่ยเบาๆขณะยืนมองรอบๆ เขากลับมาที่หมู่บ้านหลังจากหายไปกว่า ยี่สิบ ปี ทุกสิ่งดูเหมือนเดิมแต่กลับให้ความรู้สึกแปลกประหลาด บ้านไม้หลังเก่าที่ยังตั้งอยู่ริมทาง ประตูบานหนึ่งเปิดแง้มเหมือนรอใครบางคน กลิ่นไม้ผุกรุ่นในอากาศ และเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ในเงามืดใต้ถุนบ้าน เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ฝุ่นลอยขึ้นจากพื้นทุกครั้งที่เท้าแตะลง ภาพในอดีตเริ่มแล่นเข้ามาในหัว เสียงหัวเราะของแม่เสียงพ่อเรียกชื่อจากครัว แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดนิ่ง คือกระจกเงาเก่าๆที่แขวนอยู่บนผนัง ในนั้นเงาของเขายืนอยู่ แต่เงานั้นไม่ขยับตาม หัวใจของเขาเต้นแรง สายตาเพ่งมองเข้าไปในกระจกอีกครั้ง เงานั้นยิ้มออกมา ทั้งที่เขาไม่ได้ยิ้ม ลมหายใจเริ่มสั่น อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว เสียงประตูไม้ดังเอียดเบาๆ เหมือนมีใครกำลังเดินออกมาจากด้านหลัง เขาหันกลับไปช้าๆ แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเก้าอี้โยกที่เริ่มขยับไปมาเอง เสียงไม้เสียดสีกันดังขึ้นเรื่อยๆ ชายหนุ่มเริ่มก้าวถอย เงาในกระจกยังคงยืนอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้มันเริ่มก้าวออกมาช้าๆ จากในกระจก เขาชะงัก สายตาเบิกกว้าง แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างเริ่มมืดลง เสียงหัวใจเต้นของเขาดังกลบทุกอย่างรอบตัว เงานั้นยื่นมือออกมา ปลายนิ้วของมันเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง และทันทีที่สัมผัสแขนของเขา ภาพทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มบิดเบี้ยว เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เสียงนาฬิกาเก่าในบ้านดังติ๊ก ติ๊ก ช้าลง จนสุดท้ายหยุดไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง และในเงาสลัวนั้น เงาของเขาได้ยืนแทนที่ตัวเขาแล้ว ขณะที่ร่างจริงของเขาเริ่มจางหาย ไปพร้อมกับแสงสุดท้ายของยามเช้า ร่างของชายหนุ่มสั่นสะท้าน เขาพยายามจะก้าวถอยหนีแต่ขาไม่ขยับ เหมือนมีแรงบางอย่างกดทับไว้ เสียงลมหายใจของเขาเริ่มถี่ขึ้น เหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับ เงาในกระจกยืนอยู่ตรงหน้า มันยกศีรษะขึ้นเล็กน้อย แววตาในนั้นว่างเปล่า แต่กลับสะท้อนความเศร้า ชายหนุ่มมองเข้าไปในดวงตาคู่นั้น และเห็นภาพของตนเองในอดีต เด็กชายตัวเล็กวิ่งเล่นอยู่กลางลาน ถือว่าวกระดาษสีแดงในมือ เสียงหัวเราะใสๆของเขาดังก้องไปทั่ว แม่ยืนมองอยู่หน้าบ้าน พ่อกำลังซ่อมเก้าอี้ไม้เก่า ความทรงจำเหล่านั้นเหมือนฟื้นคืนชีพ แต่กลับเจ็บปวดจนแทบหายใจไม่ออก เขายื่นมือออกไปจะสัมผัสเงา แต่สิ่งที่รู้สึกคือความว่างเปล่าเย็นเฉียบ เจ้า คือใครกันแน่ เสียงของเขาสั่นเครือ เงาในกระจกไม่ตอบ เพียงแค่ยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่มันคือรอยยิ้มของความเสียใจ ทันใดนั้น เสียงนาฬิกาโบราณในบ้านก็ดังขึ้น ติ๊ก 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 แต่ทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงนั้นกลับเหมือนดังในหัวใจ เหมือนเวลาไม่เคยหยุด แต่มันกำลังหมุนย้อนกลับ พื้นไม้เริ่มสั่น ฝุ่นเก่าลอยขึ้นมาจากพื้น รูปถ่ายบนผนังเริ่มสั่นไหว ทีละใบ ทีละใบ จนหล่นลงมากระแทกพื้นดัง แกแร้งอ ชายหนุ่มค่อยๆก้มลง หยิบรูปถ่ายใบนั้นขึ้นมา ในรูปคือเขา แต่เป็นภาพของวัยหนุ่ม ยืนอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง และในพื้นหลังของภาพมีเงามืดรูปร่างคล้ายเขา ยืนซ้อนอยู่ข้างหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด หญิงสาวในรูป คือ มีรา คนรักเก่าที่จากไปอย่างลึกลับในคืนฝนตก วันที่เขาหายตัวไปจากหมู่บ้าน เธอได้ทิ้งจดหมายไว้เพียงแผ่นเดียว เขายังจำได้ ถ้าเวลาย้อนกลับได้ ฉันอยากให้เรากลับไปเริ่มต้นอีกครั้ง คำนั้นยังดังก้องในหัว ตอนนั้นเขาไม่เคยตอบกลับ เพราะเขาเลือกจากไปโดยไม่หันกลับมามอง ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้ว เงาในกระจกคือสิ่งที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง คือคำสัญญาที่ไม่เคยรักษา คือความทรงจำที่เวลาไม่ยอมลืม แสงสว่างในห้องเริ่มสลัว เงาในกระจกเริ่มขยับอีกครั้ง มันเดินเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละก้าว เสียงฝีเท้าเบาๆ แต่ก้องในหัวเขาเหมือนเสียงระฆัง เขาถอยหลังจนชนกับกำแพง แต่เงายังคงเดินเข้ามา เมื่อมันเข้ามาใกล้พอ เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอับของความเก่า กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นเหล็กสนิมจากเฟอร์นิเจอร์เก่า และแล้ว เงานั้นเอื้อมมือมาจับที่หน้าอกของเขา ความเย็นเฉียบแผ่ซ่านเข้าไปในร่าง เขาพยายามผลักออก แต่ยิ่งดิ้น ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในน้ำแข็ง ภาพในหัวเริ่มบิดเบี้ยว เขาเห็นภาพหญิงสาวคนนั้นอีกครั้ง มีรายยืนอยู่กลางฝน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เธอยิ้ม รอยยิ้มสุดท้ายที่เขาไม่เคยได้เห็น เวลาไม่ได้ทำร้ายใคร เสียงแผ่วเบาดังขึ้นในหัว มีแต่เราที่ปล่อยให้มันกลืนเราไปเอง น้ำตาเริ่มไหลอาบหน้า เขารู้สึกได้ว่าร่างกายเริ่มสูญสลาย ผิวหนังกลายเป็นควันสีเทา และทุกสิ่งรอบตัวเริ่มแปรเปลี่ยน บ้านเก่ากลายเป็นเรือนร้าง ผนังผุพังปกคลุมด้วยเถาวัลย์ เสียงนาฬิกาที่เคยดังเงียบหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าในอากาศ เงาในกระจกตอนนี้หายไป เหลือเพียงกระจกที่แตกร้าวเป็นเส้นยาว ชายหนุ่มมองเห็นภาพสะท้อนของตนเองอีกครั้ง แต่สิ่งที่อยู่ในนั้น ไม่ใช่เขาในปัจจุบัน เป็นชายแก่ผมขาวดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เขายื่นมือแตะกระจก ปลายนิ้วสัมผัสกับผิวเย็นแข็ง รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า และเสียงนาฬิกาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ก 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 แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของเวลา มันคือเสียงของเงาที่ยังไม่จบสิ้น ชายหนุ่มยืนมองภาพในกระจก ขณะที่เงาของเขาค่อยๆแยกออก เป็นสองร่าง ร่างหนึ่งยังอยู่ในโลกแห่งความจริง อีกหนึ่งกลับเข้าไปในกระจกช้าๆ เมื่อทุกอย่างสงบ เพียงลมเย็นพัดผ่าน ประตูบ้านค่อยๆปิดลงเองอย่างเงียบงัน และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างใน เสียงของหญิงสาว แผ่วเบาเหมือนสายลม บางครั้ง เงาไม่ใช่สิ่งที่ตามเรา แต่มันคือสิ่งที่เราทิ้งไว้ให้เวลาจำได้ตลอดไป ชายหนุ่มหลับตา หัวใจเต้นช้าลง แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง ฝุ่นในอากาศหมุนวนราวกับเต้นรำกับเงา และในเงานั้น เขาเห็นภาพของตนเอง ยืนเคียงข้างหญิงสาวในความทรงจำ ใต้ต้นไม้เก่า ที่ซึ่งเวลาไม่สามารถแตะต้องได้อีกเลย เสียงลมยามเย็นพัดผ่านไปอย่างแผ่วเบา เงาของต้นไม้เก่าทอดยาวบนพื้นดิน ชายหนุ่มยืนเงียบอยู่หน้าบ้านหลังเดิม แต่ครั้งนี้เขารู้ว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว เขามองไปรอบๆ ทุกสิ่งดูนิ่งสงัด แม้แต่เสียงนกก็เงียบหาย เหมือนทั้งโลกกำลังรอให้บางสิ่งสิ้นสุดลง ในมือของเขายังถือรูปถ่ายใบนั้นไว้แน่น รูปที่มีเขามีมีราและเงามืดเบื้องหลัง ตอนนี้ภาพในรูปเริ่มเปลี่ยน รอยยิ้มของหญิงสาวในภาพค่อยๆอ่อนโยนขึ้น และแสงอ่อนๆก็เริ่มส่องออกมาจากกระดาษ ชายหนุ่มยกมือขึ้นแตะภาพนั้นเบาๆ ความอบอุ่นแผ่ซ่านเข้าสู่หัวใจ เขาหลับตา และในวินาทีนั้น เขาได้ยินเสียงของมีราอีกครั้ง เธอจำได้แล้วใช่ไหม ว่าเราเคยสัญญาอะไรไว้ เขาพยักหน้า แม้ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงในหัวใจตอบกลับเงียบๆ ฉันจำได้ และฉันจะไม่หนีเวลาอีกแล้ว ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านอีกครั้ง ฝุ่นจากพื้นบ้านลอยขึ้นราวกับเถ้าความทรงจำ กระจกเก่าบนผนังเริ่มส่องแสง แสงนั้นค่อยๆแผ่ไปทั่วห้อง จนทุกอย่างสว่างจ้า ชายหนุ่มรู้สึกเบาสบาย เหมือนร่างกายละลายหายไปกับอากาศ เขามองเห็นเงาของตนเองในแสงนั้น แต่คราวนี้เงานั้นไม่ได้แยกจากเขาอีกต่อไป มันรวมเป็นหนึ่งเดียว เงาและตัวตน กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง แสงค่อยๆจางหาย เหลือเพียงบ้านไม้เงียบสงบ และกระจกบานนั้นที่ตอนนี้ สะอาดใส ไม่มีรอยแตกไม่มีเงามืด มีเพียงภาพสะท้อนของท้องฟ้าและต้นไม้ ในลานหน้าบ้าน เสียงหัวเราะของเด็กชายดังขึ้นแผ่วๆ ว่าวสีแดงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ลมอ่อนๆพัดผ่านใบหน้า กลิ่นดินกลิ่นฝนและกลิ่นเวลา หวนกลับมาอีกครั้ง บ้านหลังเก่ากลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความทรงจำ แต่เงาแห่งเวลาไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป มันคือสิ่งที่เตือนให้เขารู้ว่า ทุกวินาทีมีค่า ทุกความทรงจำคือชีวิตที่ยังคงอยู่ และในความเงียบสุดท้ายของเย็นวันนั้น เสียงนาฬิกาเก่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ก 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 ไม่ใช่เสียงของความกลัว แต่คือเสียงของเวลา ที่กลับมาเดินอีกครั้งอย่างสงบ เงาและเวลาได้คืนดีกันแล้ว พร้อมกับหัวใจของชายคนหนึ่ง ที่ในที่สุดได้กลับบ้านจริงๆ